WWE จัดอำลา Hulk Hogan ตำนานผู้จากไป Cody ขอท้าเจอ John Cena ตัวจริง และลีกแท็กทีมสุดท้ายไปจบที่ ที แอล ซี สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องของเรื่องมวยปล้ำ Wrestory นะครับ กลับมาพบกับโดมวยเช่นเคยครับ กับคลิปที่เราจะหยิบเรื่องราวมวยปล้ำมาเล่าให้ฟังกันนะครับ คลิปนี้ครับเป็นเรื่องราวของศึก SmackDown ครับ ช่วงเช้าที่ผ่านมามีหลากหลายเรื่องราวเกิดขึ้นครับ ทั้งเรื่องราวที่มีการจัดงานอำลานะครับ Hulk Hogan สุดยอดตำนานของสมาคมรวมถึงเรื่องอื่นครับ ทั้งการที่ Cody ต้องการท้าเจอ John Cena ของแท้ เออนะ อยากเจอ John Cena แบบของจริงอ่ะ ที่ไม่ใช่แบบตัวขี้โกงแบบนี้ใช่ไหมหรือว่าเรื่องราวที่ลีกแท็กทีมตอนนี้ปั่นป่วนเหลือเกินสุดท้ายไปจบกันที่แมตช์ ที แอล ซี ในศึก SummerSlam แต่ว่าเรื่องราวทั้งหมดเป็นอย่างไรมีรายละเอียดอย่างไรบ้างเดี๋ยวเราว่ากันในคลิปนี้นะเพื่อนหลังจากฟังไปแล้วครับรู้สึกอย่างไรสามารถคอมเมนต์ได้ใต้คลิปด้านล่างแล้วก็ฝากด้วยครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่องของเรื่องมวยปล้ำ Wrestory ด้วยนะครับ ผมเริ่มครับจากเรื่องราวของแมตช์เซเลบก็แล้วกัน โอ้อันนี้ต้องบอกว่าเปลี่ยนใช้คำว่าอะไรดีเปลี่ยนกลางอากาศเออนะกับประเด็นตรงนี้เพราะว่า ใช้คำว่าไงล่ะคือสำหรับผม ผมคิด ผมนั่งพูดไปเมื่อกี้แล้วก็คิดไปว่าอืมก็คงดีกว่าถ้าให้เวลาในการพูดถึง เรื่องของของโฮแกนนะนะเออ นะเพราะนั้นเอาเนื้อเรื่องแมตช์เซเลบงี่เง่านี่มาพูดก่อนแล้วกันเออนะก็ แน่นอนว่าวันนี้นะโลแกนพอลเนี่ยมาจัดรายการ Impulsive ที วี แล้วก็เชิญเจลลี่โรออกมาแล้วก็มาด่ากันอ่ะไอ้ฝั่งเจลลี่โรก็คุยไปแล้วก็บอกว่า อะไรล่ะไอ้โลแกนพอลนี่คือแบบทุกอย่างมันง่ายไปหมดอะไรอย่างงี้เออเจลลี่โรบอกจะเป็นตัวแทนของเด็กน้อย ที่แบบสู้อ่ะเพื่อมาสู่ความฝันอ่ะประมาณนั้นจริงเจลลี่โรเขาลดลดน้ำหนักมาเยอะอะไรเงี้ย feel นั้นอ่ะ เออนะแล้วพอจะซัดกันอ่ะดรูแมคอินไตร์โผล่มาเหมือนว่าจะลุมกระทืบสองลุมหนึ่งแล้วเจลลี่โรก็เรียกแรนดี้ออร์ตันมาช่วยเออนะแล้วก็ซัดกันแล้วก็เจลลี่โรก็มาใส่ Black Hole Slam ที่ก็งี่เง่างี่เง่าหน่อยนะ <laughs> เอออะไรประมาณนั้นแหละนะคือผมเห็นแล้วมันก็ดูตลกอ่ะสำหรับผมนะ สำหรับผมมองไปมันก็ดูตลกอ่ะเพราะอะไรเพราะว่ามันก็เห็นชัดเจลลี่โรก็แน่นอนมีเวลาฝึกมวยปล้ำนิดๆหน่อยๆใช่ไหมเขาก็ไม่ใช่คนแบบที่ร่างกายเป็นนักกีฬาล่ำสันแบบที่ควรจะเป็นนะนะเออนั่นแหละ feel นั้นเราก็เห็นแล้วคือไอ้ขนาดใส่ท่าที่ผมคิดว่าน่าจะเป็นท่าไม้ตายเจลลี่โรนะก็คือท่าแบ็คโฮสแลมเนี่ยก็คือไอ้ท่าท่าไม้ตาย Abyss เก่า นะครับ ผมก็ยังว่าดูตอนแรกผมนึกว่าโลแกนพอลใส่ท่าด้วยซ้ำนะเออแต่โลแกนพอลมันก็ช่วย sell เต็มที่อ่ะ เออเหมือนที่เคยเล่าไว้ก่อนหน้าเนาะถูกไหมว่าคือถ้าเขาไม่เกรงใจเนี่ยเขาจัดไปแล้วแมตช์หนึ่งหนึ่งตัวตัวโลแกนพอลเจอเจลลี่โร เป็นแมตช์เซเลบเลยอ่ะเออแต่เขายังเกรงใจอยู่บ้างเขาก็เลยเอานักมวยปล้ำเข้าไปยัดใส่แต่ทีนี้ความซวยมันตกไปที่แรนดี้ออร์ตันนะแรนดี้ออร์ตันจริงเนี่ยจะต้องสร้างประวัติศาสตร์ในการเป็นนักมวยปล้ำที่ขึ้นปล้ำศึก SummerSlam มากที่สุดตลอดกาลทุบสถิติเก่าของ Undertaker นะ แต่ว่าแหมแมตช์ที่ทุบสถิติได้แม่งเป็นแมตช์เซเลบซะงั้น ซึ่งก็ไม่รู้ว่ามันจะออกมาห่วยแตกแค่ไหนอันนี้ก็ต้องไปรอติดตามนะแต่เนื้อเรื่องก็มันก็ไม่มีอะไรอ่ะมันก็เท่านี้แหละ นะฮะอ่ะก่อนจะไปกันต่อฝากกันด้วยสำหรับกลุ่มนะเรื่องมวยปล้ำ Supporter ใครอยากที่จะสนับสนุนช่องของเราก็สามารถสนับสนุนเข้ามาได้นะครับหนึ่งร้อยห้าสิบบาทต่อเดือนได้เรื่องมวยปล้ำสองเรื่องต่อวันเช่นเคยนะจ๊ะ นะสนใจก็สมัครได้ทาง inbox page นะครับ อ่ะทีนี้แน่นอนครับเหมือนที่ผมคุยค้างเอาไว้นะเกี่ยวกับเรื่องราวของการไว้อาลัยครับ The The Immortal ใช่ไหม Hulk Hogan อมตะนิรันดร์กาลนะครับก็ เหมือนที่เราทราบกันว่า Hulk Hogan เนี่ยนะครับเสียชีวิตในวัย เจ็ดสิบเอ็ด ปีในช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมาก่อนที่จะถึงศึก SmackDown นี่แหละนะครับซึ่งในวันนี้เนี่ยก็มีการ ยืนไว้อาลัยจริงเขาจะมีคลิปพิเศษด้วยเนาะในการเล่าถึงเรื่องราวชีวิตของ Hulk Hogan อะไรต่างๆนานาว่ากันไป นะครับ วันนี้ก็มีการยืนไว้อาลัยนะทั้ง locker room นะฝั่ง SmackDown ก็ออกมามีตำนานต่างๆมาด้วยอะไรเงี้ยนะครับอืมนะคร่าวๆนะคร่าวๆเนาะเขาก็ขอบคุณนะโฮแกนที่ช่วยสร้าง ดับเบิลยู ดับเบิลยู อี ขึ้นมานะครับประมาณนั้น นะแล้วก็คร่าวๆประเด็นเรื่องของการเสียชีวิต นะก็คือแน่นอนว่าผมเขียนรายงานไปแล้วบนหน้าเพจเผื่อใครตามจริงเป็นโพสต์แรกเลยตอนที่เห็นข่าวตอนนั้นก็พยายามที่จะเรียกว่าสรุปเรื่องราวให้ได้ครบถ้วนที่สุด นะครับเรื่องราวการเสียชีวิตก็คือแกหัวใจหยุดเต้นนะครับเฉียบพลัน ใน บ้านพักประมาณนั้นแล้วก็อ่าที่บ้านก็คือพยายามจะรีบนำส่งโรงพยาบาลอะไรประมาณนั้นแต่ว่าก็ไม่ทันเวลานะไม่ทันเวลา แต่ถามว่าหลายคนบอกว่าเฮ้ยโอ้แบบก่อนหน้านี้ก็เห็นแกแข็งแรงดีนู่นนี่นั่นแต่ความจริงแล้วเนี่ยนะครับ ของโฮแกนนอนเป็นผักมาประมาณเดือนแล้ว ซึ่งเป็นผลจากการผ่าตัด นะฮะคือก่อนหน้านี้เนี่ยนะครับนะเคย ผ่าตัดเนี่ย ที่จุดที่เขาบาดเจ็บ นะก็คือหลังซึ่งอันนี้เป็นจุดที่โฮแกนมีปัญหาอยู่แล้วนะฮะเออ โดยไอการผ่าตัดเนี่ยแน่นอนว่าในวัยเจ็ดสิบกว่าคือว่าง่ายคนแก่เนาะผ่าตัดใช่ไหม ไปผ่าตัดเนี่ยนะครับแล้วการผ่าตัดเกิดผิดพลาดขึ้นมา ก็ต้องกลับไปแก้ ทีนี้ไอ้รอบสองแหละที่ดูเหมือนว่าจะมีปัญหา นะครับเพราะว่าสุดท้ายกลับมาแล้วโฮแกนมีปัญหาทั้งที่สมองและหัวใจซึ่งเป็นจุดสำคัญของมนุษย์ถูกไหมครับ และนอนเป็นผักมาเป็นเดือนๆผมเคยลงลงเอาไว้ก่อนหน้าแล้วมีคนมาถามว่านอนเป็นผักคืออะไรนอนเป็นผักก็คือแบบ ทำอะไรไม่ได้ครับอืมทำอะไรไม่ได้นะนอนเฉยๆ ประมาณนั้นพูดไม่ได้ เออพูดไม่ได้ด้วยนะครับเพราะว่าไอ้เรื่องประเด็นพูดไม่ได้หรือสมองสั่งการไม่เต็มร้อยเนี่ยนะเคยถูกพูดถึงก่อนหน้าแต่ผมเองเนี่ยผมก็ไม่ไม่เคยได้ลงข่าวนี้เลยเพราะอะไรครับเพราะว่าพอหลังจากข่าวนี้มันหลุดออกมาประมาณช่วงก่อนอันนี้เนี่ย นะเกือบเกือบเดือนเนี่ยนะครับ ก็มีทางครอบครัวของโฮแกนออกมาปฏิเสธข่าวผมก็เลย มองข้ามข่าวนี้ไปเลยเพราะว่าโอเคเราเราเราจะให้เกียรติทางฝั่งครอบครัวของเขาก็เลยไม่เคยหยิบเรื่องข่าวโฮแกนมาลงเลยแต่ว่าคือถ้าเป็นแฟนมวยปล้ำก็พอจะเห็นแล้วว่ามันมีอะไรแปลกๆหรือเปล่าโฮแกนหายไปจากหน้าจอสอดคล้องกับข่าวที่มันหลุดออกมาหรืออะไรยังไงกันแน่ ประมาณนั้นนะก่อนที่สุดท้ายก็จะเกิดเหตุการณ์นะที่ที่เราทราบกันว่าสุดท้ายแล้ว Hulk Hogan ก็เสียชีวิต นะครับ ซึ่งแน่นอนว่าก็เมื่อเขาจากไปก็ต้องใช้คำว่าก็ต้องอโหสิกรรมกับสิ่งต่างๆของเขาใช่ไหมแล้วก็ ขอให้ Hulk Hogan ไปสู่สุคติแต่ผมก็ต้องมีเรื่องราวที่หยิบมาอธิบายหน่อยเพราะว่าก็มีจะมีคนที่อ่าเคยเห็นแล้วว่าผมเคยทำคลิปที่เอาเรื่องราวของ Hulk Hogan มาเล่าเนาะเรื่องราวแย่ๆมากมายที่เขาเคยทำซึ่งเอาจริงก็เป็น เพียงเรื่องราวส่วนหนึ่งเท่านั้นไม่ใช่ทั้งหมดนะคือถ้าเล่าทั้งหมดทุกเรื่องแบบ detail แบบครบๆนี่คุณคงจะเห็นภาพได้มากขึ้นหรือแม้แต่เรื่องอื่นๆที่ผมอาจจะยังไม่ได้เล่าในวันนั้นก็มีเช่นเดียวกัน นะครับ แต่ก็ต้องขออธิบายหน่อยเพราะมีคนคอมเมนต์นะซึ่งเอาจริงมันไม่ได้มีอยู่คนเดียวมันมีแบบหลายคนนะนะที่บอกว่าเฮ้ยวันก่อนมึงยังด่าเขาเหี้ยอยู่เลยวันนี้มาพูดดีมาทริบิวให้เกียรติรำลึก Hulk Hogan ต่างๆนานา คือผมก็ต้องบอกว่า สุดท้ายแล้วเนี่ยสิ่งที่ผมทำ นะมันก็เป็นมารยาททางสังคม ที่เราพึงทำ คืออย่างผมเองผมไม่ใช่คนที่ผมไม่ได้ผมไม่ได้เกลียด Hulk Hogan นะแล้วผมก็ไม่ได้เกลียดนักมวยปล้ำคนไหนแม้ว่าจะมีการวิจงวิจารณ์หรือหยิบเรื่องราวนั้นนี้มาเล่าก็ตามแต่ ผมก็พูดเสมอว่าคำว่าเกลียดสำหรับผมเนี่ยมันค่อนข้างที่จะเป็นคำที่ ไม่ค่อยอยากจะใช้กับใคร อืมผมก็ไม่ได้เกลียดใครในในชีวิตประจำวันอะไรเงี้ยเอออะไรผ่านได้ผ่านไปอะไรประมาณนั้น ส่วนในเรื่องการหยิบเรื่องราวแย่ๆของเขามาเล่าเนี่ยมันก็เป็นสิ่งที่ เกิดขึ้นไปแล้วและมันก็เป็นผลจากการทำของเขาทั้งนั้นนะต่อให้ผมจะเล่าเมื่อ เดือนที่แล้วหรือให้ผมเล่าเมื่อ สองถึงสาม ปีที่แล้ว มันก็เป็นเรื่องไงมันก็เป็นเรื่องเดียวกันอ่ะเออมันก็เป็นเรื่องเดิมที่เขาเคยเขาเคยสร้างขึ้นมาในอดีตสำหรับผมเนี่ยนะครับถามว่า Hulk Hogan เป็นนักมวยปล้ำ ที่ยิ่งใหญ่หรือเปล่าโอ้แน่นอนครับถามผมสิบครั้งผมก็จะตอบแบบนั้นสิบครั้ง นะว่า Hulk Hogan คือตำนานนักมวยปล้ำที่โด่งดังที่สุดคนหนึ่งตลอดกาลหรืออาจจะบอกได้ว่านี่คือหมายเลขหนึ่งที่โด่งดังจากวงการมวยปล้ำที่แพร่กระจายสู่ อ่า mainstream รอบนอกเนาะอ่าข่าวต่างๆเพราะจะเห็นว่าตอนที่เขาเสียชีวิตนี่ก็จะมีข่าว อ่าต่างประเทศเนาะเว็บไซต์ข่าวต่างประเทศเนี่ยลงอยู่เป็นหน้าหนึ่งเพราะทุกคนต่างก็รู้จักเขาเป็นอย่างดี นะครับอืม นะคือเหมือนเหมือนที่ผมบอกว่าในแง่ที่เขาเป็นนักมวยปล้ำความยิ่งใหญ่ความโด่งดังชื่อเสียง นะอะไรต่างๆนานาเนี่ย ที่เขาเคยทำเนี่ยมันก็ยังอยู่ตรงนั้นเช่นกันเรื่องราวแย่ๆที่เขาเคยทำก็ยังอยู่ตรงนั้นเหมือนกัน นะครับคือเรื่องไงสำหรับผมเขาเป็นคนเดิมเนาะ คือผมพูดไปมันไม่ได้ลบความดีของเขาเช่นกันผมพูดไปก็ไม่ได้ลบความแย่ของเขาที่เขาเคยสร้างมานะครับคือมันเป็นเรื่องราวความมหัศจรรย์ความโด่งดังที่ผมไม่สามารถที่จะไปลบมันได้นะเออ นะประมาณนั้นซึ่งไอ้เรื่องแย่ๆเนี่ยเวลาผ่านไปก็จะกลายเป็นเรื่องราวที่ผู้คนพูดถึง นะครับแต่ก็คงจะเรียกว่าไม่ได้ไป คับข้องหมองใจอะไรเพราะว่าเจ้าตัวก็จากไปแล้วนะก็จะเป็นเรื่องเล่าที่คงจะมีคนหยิบมาพูดถึงกันในอนาคตจากนี้ เมื่อเวลาผ่านไป นะเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ย มันมีคนมากมายนะครับคือถ้าคุณไปตามในใน X เนี่ยนะคุณจะเห็นว่ามีผู้คนมากมายที่ไม่แม้แต่จะ บอกว่า rest in peace ของโฮแกนด้วยซ้ำเพราะว่าสำหรับบางคนเนี่ยรู้สึกว่าสิ่งที่เขาทำมันเกินไปจะให้อภัยก็มี นะอันนั้นก็ต้องอ่าเคารพเนาะกับกับกับความคิดของผู้คนเหล่านั้นที่มองต่อของโฮแกนนะครับอืม นะประมาณนั้นซึ่งเดี๋ยวก็มีคนมาหาแบบเออเนี่ยวันนึงมึงด่าเขาเหี้ยอีกวันนึงพอเขาตายมึงมานึกออกไหม ย้ำอีกทีสำหรับผมฮองโฮแกนคือคนเดิม คือคนเดิม จะอยู่หรือจะจากไปแล้ว ถูกไหมฮะ มุมที่เขาเป็นเมกะสตาร์ของวงการ ก็ยังเป็นอยู่มุมที่เขาเคยสร้างเรื่องแย่ๆหลังฉากมากมายเขาก็ยังเป็นเช่นนั้นอยู่ แต่เพียงแต่วันนี้ก็ถึงเวลาที่ขอให้ The Immortal นะอมตะนิรันดร์กาลฮอลโฮแกน ไปสู่สุคติ นะแล้วก็อยู่ในภพภูมิที่ดี นะครับตามนี้ อ่ะทีนี้เราข้ามมานะสู่เรื่องราวของศึก SmackDown กันดีกว่าอันนี้ก็ต้องบอกว่าศึก SmackDown วันนี้เนี่ยก็มีอะไรไม่มากมายสักเท่าไหร่ อ่ะก็จะมีเนื้อเรื่องของฝั่งแมตช์ชิงแชมป์แท็กทีมหญิงนะอ่ะร็อกแซนเปเรสเอาชนะอเล็กซาบลิสไปได้หลังจากที่ฝั่งราเคลเนี่ยแอบมามีโกงๆนิดหน่อยอ่าฝั่งชาร์ลอตก็มาช่วยใช่ไหมข้างล่างเวทีแต่ทีนี้ ราเคลเนี่ยจะจับชาร์ลอตใส่ power bomb แล้วก็ตอนแรกเนี่ยอเล็กซาบลิสเนี่ยจะใส่ Twisted Bliss น้องทำให้ตายใส่กับ ร็อกแซนเปเรสแต่ว่าอเล็กซาบลิสก็หันมาเพื่อที่จะกระโดดมาอัด อ่าราเคลเออนะประมาณนั้นเพื่อที่จะช่วยชาร์ลอตนั่นแหละ แล้วก็กลับไปบนเวทีสุดท้ายเจอลูกกดแพ้นะครับตามนี้ นะก็จะเห็นการ develop เล็กๆนะของเนื้อเรื่องฝั่ง tag team เนาะไอ้ฝั่งคู่นี้ชาร์ลอตกับอเล็กซาบลิสจากที่เอชอบไม่ชอบกันยังไงสุดท้ายก็ พอจะ ถูถ่ายไปได้อ่าอ่ะประมาณนั้น ขณะเดียวกันไอ้ฝั่ง tag team ทีมแชมป์เนี่ยก็เริ่มที่จะเข้าขากันมากขึ้นมีการช่วยเหลือกันมากขึ้นประมาณนี้ นะครับ แต่เรื่องก็แบบเบาๆจางๆผมก็กล้าพูดว่า SmackDown วันนี้เนี่ยมันก็อบอวลไปด้วยเรื่องราวของ Hulk Hogan มากกว่านะเพราะว่ามันจะมีคลิป tribute ต่างๆอะไรของเขาอะไรเงี้ย นะอืมแต่ขณะที่คือถ้าแยกส่วนแยกส่วนกัน แยกเรื่องราวจากกันเนี่ย นะผมก็กล้าพูดเลยว่า SmackDown วันนี้แม่งจืดจืดเอออะไรเดิมๆนะเอออ่ะ อันนี้ก็เรื่อยๆเปื่อยๆช้าๆนะเพราะว่าเนื้อเรื่องมันก็ไม่ได้ไม่ได้ต้องเข้มข้นอะไรขนาดนั้นอยู่แล้วถูกปะ ต่อมาก็จะมีเจดคากิลเอาชนะเชลซีกรีนไปได้ด้วยเจเดตนะครับหลังจบแมตช์ก็จะมีพวกลูกน้อง Secret Service เนาะมารุมๆเล่นงาน นะครับแล้วก็อ่าสุดท้ายทิฟฟานี่ก็มาช่วยเอาไว้แต่ทีนี้เจดก็ดันไปถูกใจเข็มขัดแชมป์โลกก็หยิบมาแล้วก็มาถือเล่น เออ นะพอมาถือเล่นปั๊บไอ้ทิฟฟานี่ขอคืนก็ดึงไปดึงมาสุดท้ายก็ทิฟฟานี่ก็หยิบกันไปเอาบ้านไป ไม่มีอะไรอ่ะเป็น segment ดึงฉุดเข็มขัดกันแค่เนี้ย เออนะประมาณนั้น <laughs> ผมก็แบบ <laughs> นะอ่ะอ่ะเอาเถอะ <laughs> อ่ะโอเค นะต่อมามีอะไรมีเจคอบฟาตูอ่ะเอาชนะเดอะมิสไปได้ นะปล้ำไม่นานมากแต่แน่นอนว่ามันก็เป็นการปูมาเพื่อหลังแมตช์ให้เกิดไอ้พวกอ่าอะไรล่ะโซโล่ใช่ไหมมาลอบเล่นงานอ่า จริงๆจะบอกลอบเล่นเออก็ลอบเล่นงานแหละเพราะว่าคือสู้ตรงๆเนี่ย ลูกน้องโซโล่เนี่ยหรือทีมโซโล่เนี่ย เอ็ม เอฟ ที เนี่ย My Family Tree เนี่ย แม่ง ใช้คำว่าอะไรดีอะแม่งกากจัดอะแม่งกากจัดผมพูดได้แค่นี้ เพราะว่าคือถ้าสู้ตรงๆอะเจคอบฟาตู สี่หนึ่ง สู้ได้ คือถ้าไม่ลอบอัดจากข้างหลังอะเจคอบฟาตูอะถ้า สี่หนึ่ง อะตรงๆอะสู้ได้แม่งเก่งจัดเลยไอ้ฝั่งโซโล่ก็กากจัดเลยเหมือนกัน เออนะ ก็ซัดกันไปว่ากันไป นะครับอืมแล้วก็อ๋อจริงมีจะมีจิมมี่มาช่วย นะจิมมี่ก็เข้ามาช่วย จิมมี่มาช่วยเสร็จแล้วก็มีอะไรวะอ๋อจิมมี่จิมมี่ก็คือมาช่วยเสร็จปั๊บจิมมี่ก็คือโดนเคลียร์ไปสุดท้ายก็คือกลับมาเหลือ สี่หนึ่ง แต่ทีนี้ ถ้าลอบอัดจากข้างหลังไอ้ฝั่งโซโล่ก็จะได้เปรียบไอ้เทเลทองก้าจะเก่งหน่อยได้ chokeslam ใช่ไหมเออแล้วก็ปิดด้วยโซโล่ใส่ Samoan Spike ใส่ โซโล่ซิโคอาแต่ทีนี้ปัญหาก็คือว่าพอไปปล้ำใน SummerSlam มันจะเป็นแมตช์ในกรงเหล็ก Steel Cage ถูกไหมฮะ เพราะงั้น มันก็ คือถ้าเอาตามสเกลพลังตอนนี้มันก็ต้องเจคอบชนะเออแต่เจคอบมันจะกลับมา ต่อไหมในเรื่องนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันเอาไปตามดูแล้วกัน นะครับประมาณนี้นะต่อมาครับเรื่องราวหลังฉากโอ้โหน่าเศร้านะสำหรับจูเลียที่มีการยืนยันแล้วว่าจะไม่ได้ปล้ำในศึก SummerSlam ปีนี้ นะเพราะว่าหลังฉากเนี่ยมีเซเลน่าเวกาที่โผล่มาคุยกับจูเลียแน่นอนว่าเป็นการปูบทต่อจากศึก Evolution เนาะศึกใหญ่หญิงล้วนที่ผ่านมาที่มีการปล้ำ Battle Royale ถ้าคุณยังจำได้ <laughs> ถ้าคุณยังจำได้นะเออเซเลน่าเวกาเนี่ยมาท้าทายจูเลียในการชิงแชมป์ ยู เอส หญิง แล้วก็มีการประกาศว่าเคียน่าเจมส์อ่ะคนกลางนั่นแหละนะครับที่จริงคือขึ้นค่ายหลักมานานแล้วแล้วแต่ไม่มีบทให้อ่ะสุดท้ายเนี่ยกลายเป็นมาเป็น manager ให้กับจูเลียเฉยเลย นะครับ แล้วก็มาขอสู้กันเนาะแล้วก็สรุปว่าจะเจอกันในศึก SmackDown สัปดาห์หน้า แล้วเห็นว่าถ้าเซลีนาเวกาพ่ายแพ้เธอก็จะไม่ได้กลับมาชิงแชมป์อีกแล้ว นะครับโอเคต่อมาอันนี้ก็จะเป็นเรื่องราวของ เดเมียน พรีสต์กับอลิสเตอร์แบล็กอ่าเหมือนที่ผมเขียนล้อเลียนไปบนหน้าเพจว่า นับตั้งแต่ที่ มีการประกาศ นะครับนะว่า ดับเบิลยู ดับเบิลยู อี จะมีการผลักดันอลิสเตอร์แบล็ก เกิดอะไรขึ้นอลิสเตอร์แบล็กแพ้อาร์ทูธโดนลบกด กากๆเลย ต่อมาคือมันรอบเล่นงานเดเมียน พรีสต์และแมตช์จบ ดี คิว และล่าสุดเนื้อเรื่องใหญ่ที่ปูกันมานาน ว่าจะสู้กับเดเมียน พรีสต์อลิสเตอร์แบล็กกับเดเมียน พรีสต์ที่จะมาสู้กันเนี่ย สุดท้ายก็ไม่ได้เกิดในศึก SummerSlam จะเกิดขึ้น ในศึก SmackDown สัปดาห์หน้าซึ่งเป็น SmackDown ตอนสุดท้ายก่อน SummerSlam นะครับตามนั้นไอ้พวกตัวที่มีข่าวบอกว่าโอ้ยจะผลักดันจะผลักดันนี่คือแม่งจบ SmackDown หมดเลย เออจูเลียก็ด้วยอลิสเตอร์แบล็กก็ด้วยนะฮะเออไอคนที่ไม่ไม่มีข่าวผลักดันแต่แบบรู้ๆกันอยู่อย่างเงี้ยอ๋อก็มีมีแมตช์ใน SummerSlam เฉยเลยเออเดี๋ยวเราไปคุยถึงแมตช์การ์ด SummerSlam ด้วยนะเออเพราะเขามีประกาศแล้วแบบ Official ว่าวันอ่ามันวันปีนี้จัดสองวันใช่ปะเดี๋ยวเขาประกาศแล้วว่าวันไหนจัดแมตช์อะไรบ้าง นะครับทีนี้ไปที่คู่เอก SmackDown ครับอันนี้ก็ซัดกันไปแป๊บเดียวอ่ะอืม นะแค่หกนาทีเท่านั้นคือผมก็กล้าพูดว่าคือถ้าเป็นแบบ feel แบบมวยปล้ำญี่ปุ่นอะไรเงี้ย ถ้ามันแบบ เรื่องไงลง detail กันเยอะขนาดนั้นนะ เออผมก็กล้าพูดว่า เฮ้ยอย่างนี้แสดงว่าไอ้ทีมอันดราเดเลฟินิกนี่ก็เก่งชิบหายเลยสิวะ เพราะจริงๆแล้วเนี่ยอันดราเดเลฟินิกเนี่ยมันใช้ท่าไม้ตายแล้วก็คือ The Message ถูกไหม แล้วก็จับกดแต่นิกกี้ครอสมาดึงขากรรมการแมตช์เลยจบ ดี คิว ซึ่งแมตช์มันกำลังจะจบภายในหกนาที หกนาที เออ คือแบบ คือสมมติว่าชนะคู่แข่งได้ในห้านาทีอย่างเงี้ย คือคู่แข่งคือกากมากถูกป่ะ เออ แต่นั่นแหละ สุดท้ายเดี๋ยวนี้มันก็ดูจะไม่ได้วางสเกลอะไรแบบนั้นมั้ง <laughs> ดูทรงแล้วนะ เออ โดย โดย โดยปกติเวลาเขาเล่าเรื่องนะ คือเขาไม่ค่อยได้มาสนใจเรื่อง range เวลาอะไรมากมายขนาดนั้น เพราะว่าเขาตีเป็นทีวีโชว์ไปหมด นะครับ แต่โอเคเป็นว่าสิ่งที่เขาจะสื่อก็คือว่า ทีมผู้ท้าชิงเนี่ยเกือบจะชนะแล้วแต่สุดท้ายแมตช์ต้องมาจบ ดี คิว อีกแล้ว ทีนี้มันก็เลยเกิดความวุ่นวายเกิดขึ้นมากมายครับ จากแต่ละทีมเนาะในลีกแท็กทีมเนี่ยที่มาตีกันยับเลย มาหมดครับ ไอไอที่ชิงแชมป์กันแล้วก็คือ Wyatt Sicks ใช่ไหม Andrade Rey Fenix เนี่ยสองทีมนี้มันตีกันอยู่แล้ว มี Street Profit มี Motor City Machine Gun ดี ไอ วาย ทีม Fraxiom อ่ะก็คือ Axiom กับ Nathan Frazer เนี่ยก็มาตีทั้งหมด หก ทีม เพราะนั้นมันจะมั่วมาก เพราะมันตีกัน สิบสอง คน นะ ไอ้ฝั่ง Nick Aldis โผล่มาแล้วก็บอกว่า คือจริงเหมือนว่า ดี ไอ วาย จะเป็นคนไปฟ้องแหละมั้ง เออ ประมาณนั้น Nick Aldis ก็แบบทนไม่ไหวแล้วอะเออ มันวุ่นวายจังเลย ถ้ามึงอยากสู้กันก็จัดไปเลย SummerSlam นะ ทุกทีมในนี้ซัดกันไปเลยแบบ ที แอล ซี จะได้จบเรื่องราวเหล่านี้สักที เออ นะ ประมาณนี้ เพราะฉะนั้นก็เลยได้แมตช์ยัดมาตามนี้เลยครับ เป็นแมตช์ ที แอล ซี เนาะ ไต่บันได นะ แบบแท็กทีมหกเศร้า ซัดกันไป สิบสอง คน ไล่ทีมกันอีกทีหนึ่งจะมี Wyatt Sicks นะ Andrade Rey Fenix Street Profit ดี ไอ วาย Motor City Machine Gun และ Fraxiom นะ ตามนี้ตามนี้ อ่ะ ต่อมาครับ มากันที่เรื่องราวการโปรโมของ Cody Rhodes นะ ที่ก็เตรียมมุ่งหน้าสู่การเจอกันกับ John Cena แต่ก่อนอื่น Cody Rhodes ก็จะจิบหยิบเรื่องราวของ Hulk Hogan มาพูดก่อน เขาบอกว่า เมื่อวาน เราเสียตำนาน Hulk Hogan ความรู้สึกของหลายคนอาจจะซับซ้อนถึงเรื่องราวตรงนี้ แต่ที่มันไม่ซับซ้อนก็คือสิ่งที่เขาเขาทำให้กับมวยปล้ำ ดับเบิลยู ดับเบิลยู อี และวงการมวยปล้ำทั่วโลก ถ้าคุณเป็นซูเปอร์สตาร์ของ ดับเบิลยู ดับเบิลยู อี เขาเนี่ยแหละคือเหมือนกับเป็นต้นแบบ และผมอยากยืนตรงนี้และขอบคุณ Hulk Hogan แต่ทีนี้นะชาวคลิฟแลนด์ เรากำลังจะมีแมตช์ street fight ที่จะเกิดขึ้นในศึก SummerSlam ซึ่งมันก็จะมีแต่ความรุนแรงถูกไหม อ่า ผมบอกให้ว่าผมไม่ได้อยากจะสู้กับ John Cena ในเวอร์ชั่นที่เป็นแบบนี้ นะเวอร์ชั่นที่เป็นแบบของปลอม ผมอยากสู้กับซีน่าตัวจริง เพราะถ้าหากว่ายืนตรงนี้ นะอยากจะรู้ว่าถ้าหากว่าสู้กับ The Best จะเป็นอย่างไร เข็มขัดแชมป์โลกมันไม่เกี่ยวกับอารมณ์ nostalgia มันไม่เกี่ยวกับอะไรต่างๆนานา ถ้าหากว่านี่คือ SummerSlam สุดท้ายของ John Cena นะจงทำมันให้เหมือนกับ SummerSlam ครั้งแรกของคุณสิ ผมต้องการสู้กับคุณนะอยู่ตรงนั้นอ่าแบบที่ซีน่าชอบทำในการคุยกับสตูช่างกล้องนะช่างภาพนะแล้วก็อ่าผมต้องการอ่าคุณที่ถือแชมป์โลกอย่างถูกต้อง ผมต้องการให้คุณวิ่งขึ้นมาบนเวที ผมต้องการให้คุณพร้อมลุย hustle ถูกไหมผมยังต้องการให้คุณมีความซื่อสัตย์ loyalty และเคารพกับทุกคนก็คือ respect เนาะและเราจะได้ซัดกันได้สู้กันอย่างสมศักดิ์ศรี การที่ผมอยากเจอกับจอห์นซีนาตัวจริงนะผมอยากจะให้ทุกคนได้รู้ว่าเรื่องราวเหล่านี้ไม่ใช่เพียงแค่เรื่องราวแฟนตาซีหรือเรื่องราวมรดกที่ถูกทิ้งไว้ในอีกหลายปีจากนี้ ผมอยากให้รู้ว่ามันมีความหมายบางอย่าง มันจริงแค่ไหนบนเวทีแห่งนี้ และคนเดียวที่จะตอบมันได้ ก็คือคุณนั่นแหละ จอห์นซีนาอ่าตามนี้นี่ก็เป็น promo ที่จะปูไปสู่แมตช์คู่เอก SummerSlam นะ ก็คือคู่ระหว่าง Cody Rhodes กับ John Cena ในแมตช์ชิงแชมป์โลก WWE ในแบบ Street Fight แต่ทีนี้ก็จะมีข่าวเพิ่มเติมเล็กน้อยนะครับนะที่เราต้องข้ามไปฝั่งเม็กซิโกพอดี Triple R เนาะค่ายที่ WWE ไปซื้อมาก็ได้มีการส่งตัวไปช่วยกัน เออนะ ล่าสุดแชมป์ Intercontinental อย่างโดมินิกมิสเตริโอก็ไปมีเนื้อเรื่องด้วยจริงเนี่ย ในวันนี้เนี่ยเขามีศึก Triple R เนาะ เอ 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 นะเขาอ่านว่า Triple R เออเผื่อคนจะงงนะ จริงมันมีแมตช์ระหว่างเอลกรานเดอเมริกาโนเจอกับออกตากอนจูเนียนะครับก็มีการท้าทายกัน อ่าใช่ไหมแล้วก็ไออเมริกาโนก็ชนะไปได้ ทีนี้หลังแมตช์ก็มาซัดกับอ่าวิกิงโก้แล้วก็ดราก้อนลีนะซัดกัน แต่แน่นอนไอเอลกรานเดก็โดนอัดไปง่ายๆ ก่อนที่จะมีไอโม่งโผล่มา ไอโม่งดำอ่าไอโม่งดำรอบอัดทั้งดราก้อนลีแล้วก็อ่าเอลอีโฮเดวิกิงโกแชมป์ Triple R Mega Champion แชมป์โลกของ Triple R นะครับอืมสุดท้ายไอโม่งชนะ ไอโม่งเก่งกว่า ไอโม่งนั้นก็คือโดมินิกมิสเตริโอนั่นเองนะฮะก็เป็นการปูเรื่องราวสู่แมตช์ชิงแชมป์แบบสี่เส้าในศึก Triple Mania นะครับจัดไปเลย เออนะแหมก็จะเป็นอะไรล่ะ เป็นเอลอีโฮเดวิกิงโกป้องกันแชมป์ Triple R Mega Champion แชมป์โลกของ Triple R นะฮะกับโดมินิกมิสเตริโอแชมป์ Intercontinental คนปัจจุบัน กับเอลกรานเดอเมริกาโนและกับดราก้อนลีน่าจะมัน น่าจะมันนะครับอืมนะคืออย่างน้อยๆเนี่ย Triple R เนี่ยที่ ดับเบิลยู ซื้อมาเนี่ย หรือก่อนหน้าที่เขายังไม่ซื้อเนี่ยเขาก็ยังส่งตัวจากค่ายหลักไปสู้นะ เออ ผมเลยได้มีการวิจารณ์ ที เอ็น เอ ไปบ้างนะ เพราะว่าของ ที เอ็น เอ นี่คือได้แต่พวกตัว เอ็น เอ็กซ์ ที ทั้งนั้น เหมือนที่เคยเล่าประเด็น เอ เจ Styles อย่างเงี้ย คือเขาไม่ให้ เอ เจ Styles ไปปล้ำเพราะอะไร เพราะเขาไม่อยากให้ตัวของค่ายหลักไปปล้ำ ที เอ็น เอ นี่คือเรียกว่าการมองโบ <laughs> การมองโบโดย ดับเบิลยู ดับเบิลยู อี เออสู่ ที เอ็น เอ นะ เออเผื่อแฟน ที เอ็น เอ ยังแบบไม่รู้สึกแบบนั้นอันนั้นก็ก็ก็แล้วแต่เออแต่ผมว่าควรจะรู้สึกได้แหละเพราะว่าขนาดแบบค่ายโนอาอย่างเงี้ยอยู่ญี่ปุ่นเขายังให้ เอ เจ ไปปล้ำเจอมารุฟูจิเลยปีที่แล้ว หรือ อี โอ Sky นะกับค่ายแมริโกเนี่ยเมื่อปีก่อนก็ยังเอา อี โอ ไปสู้กับอุตามิอยู่เลย ก็เป็นตัวค่ายหลักทั้งนั้นแต่ ที เอ็น เอ ไม่เคยได้เลยพวกนี้ นะครับอืมนะประมาณนี้ อ่ะต่อมาก็จะมาคุยถึงแมตช์ที่จะเกิดขึ้นผมคงจะคุยแค่ว่าแมตช์มันจะเกิดขึ้นวันไหนเฉยๆนะเพราะว่ามันก็เพิ่งมีการประกาศออกมาจึงมีแมตช์ที่เพิ่มเข้ามานะก็คือเหมือนที่ผมคุยเปรยๆไว้แหละว่าเอ๊ะมันมี ลูกรักอยู่ใช่ไหมเออถามว่าลูกรักเป็นใครล่ะก็คนเดิมนะ คือผมคุยประเด็นนี้นี่ไปแล้วว่าไอ้แคเรนครอสเนี่ยมันก็ถือว่า ฉลาดเออนะมันก็จะบอกว่าเล่นการเมืองไหมก็ออกแนวนั้นได้นะ อาจจะใช้คำว่าเป็นการสามารถบังคับหรือจูงจมูกผู้คนได้เก่ง อืม ในโซเชียลมีเดียเนี่ยนะครับ นะอาจจะบอกแบบนี้อาจจะบอกแบบนี้เพราะอะไรเพราะว่าแคเรนครอสเป็นคนที่ปล่อยข่าวบอกว่าเขากำลังจะหมดสัญญาโดยที่ ดับเบิลยู ดับเบิลยู อี ยังไม่ต่อสัญญาเขาเลย แล้วพอปล่อยข่าวเสร็จปั๊บก็มีกระแสมาพอมีกระแสมาตอนแรกที่แคเรนครอสไม่ได้ปล้ำใน SummerSlam อยู่ดีๆก็มีการประกาศ ไม่กี่วันก่อนหน้านี้ว่าแคเรนครอสจะได้เจอกับเซมิเซนในศึก SummerSlam มาดื้อๆอืมนะซะงั้นแต่ทีนี้มาดูคู่อื่นกันหน่อยนะในวันแรกจริงตอนแรกผมก็งงๆนะเพราะแมตช์แท็กทีมมันเยอะจังวะศึก SummerSlam คืนแรก ก็จะไล่มาชิงแชมป์แท็กทีมหญิงเนาะราเคลโรดิเกสกับล็อกแซนนะเจอกับอเล็กซาบลิสแล้วก็ชาร์ลอต คู่หนึ่งอ่าแล้วก็จะมีไรเดอร์ตันเจลิโรนะครับเจอกับดรูแมคอินไตร์แล้วก็โลกันพอลคู่หนึ่งแมตช์เซเลบเนาะ อ่าแท็กทีมอ่าโรมันเรนเจอูโซเจอบรอนเบเกอร์แล้วก็บรอนสันรีดเมื่อกี้ผมเคยเชียร์ไปแล้วว่า มัน เรื่องไง โรมันเจอบรอนเบเกอร์ตัวตัวมันน่าดูกว่าแต่เขาเลือกจะกักเอาไว้นะย้ำว่านี่คือ SummerSlam ที่ใหญ่ที่สุดตลอดกาล เพราะว่าจัดสนามเม็ดไลฟ์อ่าใช่ไหมคนดูหลายหมื่นคนดูตอนนี้สี่หมื่นคืนละสี่หมื่น นะครับแต่ขณะถึงจะขนาดนั้นมึงก็ยังกักคู่นี้เออ ไม่รู้ว่าของใหญ่ๆไม่รู้มึงเก็บไว้ แต่เลโซเมเนียหรือเปล่าก็ไม่รู้อ่ะเออ อ่าก็มีทิฟฟานี่เจอเจดคากิลอ่าแล้วก็คู่ที่เขาว่ากันว่าจะเป็นคู่เอกก็คือกุนเตอร์ป้องกันแชมป์โลกกับ ซี เอ็ม Punk นะครับ นะต่อมา นะเป็น อ่าคู่ของวันอาทิตย์กันบ้างนะครับคู่ของวันอาทิตย์เนี่ย นะก็จะ มีอะไรล่ะมีชิงแชมป์หญิงสามเศร้านาโอมิอีโอแล้วก็ Rhea Ripley นะครับชิงแชมป์โลกหญิงนะฝั่ง Raw เนาะ ก็จะมีอะไรโดมินิกมิสเตริโอเจอกับ เอ เจ Styles ชิงแชมป์อินเตอร์คอนติเนนทัล นะมี Solo Sikoa กับ Jacob Fatu ชิงแชมป์ ยู เอส นะแล้วก็เบกกี้ลินช์เจอไลลาบาคิเลียชิงแชมป์อินเตอร์หญิง นะครับแล้วก็คาดว่าไอ้แท็กทีมสิบสองคน ที แอล ซี น่าจะเกิดใน SummerSlam วันอาทิตย์เช่นกัน และก็ปิดท้าย John Cena ป้องกันแชมป์โลก ดับเบิลยู ดับเบิลยู อี กับ Cody Rhodes ในรูปแบบ Street Fight ก็จะเกิดขึ้นใน SummerSlam Sunday นะครับตามนี้เพราะนั้นก็ไปรอติดตามกันได้นะจ๊ะอ่ะประมาณนี้แล้วกันนะครับฝากกันด้วยนะสำหรับกลุ่มเรื่องมวยปล้ำ Supporter ใครอยากที่จะสนับสนุนช่องของเราก็สามารถสนับสนุนเข้ามาได้นะครับหนึ่งร้อยห้าสิบบาทต่อเดือนได้อ่านเรื่องมวยปล้ำสองเรื่องต่อวันเช่นเคยนะจ๊ะแล้วก็ใครสนใจก็สมัครได้ใน inbox page ได้เลย นะครับตามนี้แล้วก็เพื่อนๆครับคิดเห็นอย่างไรนะกับศึก SmackDown สัปดาห์นี้ก็สามารถคอมเมนต์ได้ใต้คลิปด้านล่างแล้วก็ฝากด้วยครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่องของเรื่องมวยปล้ำ Wrestory คลิปนี้โดโมต้องขอลาไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ